ทิมเถียวเบลลิงแฮม จากเบอร์มิงแฮมถึงเบร์นาบิว
เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ มีชื่อเสียงในด้านมรดกทางอุตสาหกรรมและฟุตบอลที่น่าหลงใหล แต่ในปี 2003 มีบางสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นจากท้องถนน จูดเบลลิงแฮม ผู้มีพรสวรรค์รุ่นเยาว์ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ พรสวรรค์ของเขาไม่ได้ถูกมองข้าม เบอร์มิงแฮมซิตี้สโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องการเลี้ยงดูนักเตะรุ่นเยาว์ได้นำจูดมาอยู่ใต้ปีกของพวกเขา สถาบันแห่งนี้กลายเป็นสนามฝึกซ้อมของเขา เป็นสถานที่ฝึกฝนทักษะและเรียนรู้เกมที่สวยงาม ในเดือนสิงหาคม 2019 จูดสร้างประวัติศาสตร์ด้วยวัย 16 ปี เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในทีมชุดใหญ่ของเบอร์มิงแฮมซิตี้ โดยก้าวลงสนามและเป็นที่จับตามอง แม้จะได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นจากสโมสรใหญ่ๆ แต่จูดก็ยังคงมีเหตุผล เบอร์มิงแฮมซิตี้คือบ้านของเขา ถือเป็นรสชาติฟุตบอลอาชีพครั้งแรกของเขา เขาเชื่อมต่อกับแฟนๆ กลายเป็นฮีโร่ในเบอร์มิงแฮมซิตี้
อะไรที่ทำให้จู๊ดพิเศษกว่าคนอื่นคะ
จูดนะเหรอ พรสวรรค์โดยธรรมชาติ และความเป็นผู้นำในสนาม แม้แต่ตอนอายุ 15 ปีก็ยังมองเห็นความยิ่งใหญ่อยู่ไม่ไกล ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเขา เขาคือสตาร์
มันเป็นช่วงฤดูร้อนปี 2020 จูดเบลลิงแฮมทำให้โลกฟุตบอลคึกคัก อัจฉริยะของเบอร์มิงแฮมซิตี้กำลังเคลื่อนไหว ไม่ใช่แค่กับสโมสรใดๆเท่านั้น แต่ยังย้ายไปอยู่กับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วย แฟนดอร์ทมุนด์ให้การต้อนรับกองกลางผู้มีพรสวรรค์ ความสามารถทางเทคนิควิสัยทัศน์ และการจ่ายบอลของเขาได้รับการชื่นชม แต่จูดไม่ได้มีจุดเด่นในการสร้างสรรค์เกมเท่านั้น เขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางด้วยการเข้าสกัดและมีวินัยในการเล่น ดอร์ทมุนด์ไม่ได้เป็นเพียงก้าวย่างเท่านั้น มันเป็นพื้นที่พิสูจน์ จูดเผชิญหน้ากับนักเตะชื่อดังในวงการฟุตบอลยุโรปอย่างเมสซี่ โรนัลโด เลวานดอฟสกี้ และเขาทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งของเขาเอง ความกดดันจากเวทีใหญ่ไม่ได้ทำให้เขาตื่นกลัว ในช่วงเวลาของเขาที่ดอร์ทมุนด์ จูดเบลลิงแฮมไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเท่านั้น เขากลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เขารวบรวมจิตวิญญาณของสโมสร ความเยาว์วัย ความกระหายและความกล้าหาญ เรอัลมาดริด ดินแดนแห่งกาแล็กติกอส สโมสรที่รวบรวมนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ในปี 2023 โลกต่างจับตามองด้วยความตกตะลึง พวกเขาจับตาดูอัจฉริยะคนใหม่ จูดเบลลิงแฮม เบนาเบล คำรามด้วยความตื่นเต้น ขณะที่จูดเปิดตู้เสื้อแข่งใหม่ของเขา น้ำหนักของความคาดหวังตกอยู่บนบ่าของเขา แต่เขายอมรับความท้าทายด้วยความมั่นใจที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเขา จูดใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์คุณค่าของเขา ทักษะทางเทคนิค ระยะการส่งบอล และความสามารถในการทำประตูของเขา เพิ่มมิติใหม่ให้กับกองกลางของเรอัลมาดริด เขาไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของซีดานเท่านั้น เขากำลังแกะสลักเส้นทางของเขาเอง การเดินทางของจูดเบลลิงแฮมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขามีทางเดินที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่เรอัลมาดริด คว้าถ้วยรางวัล และจารึกชื่อของเขาไว้ในประวัติศาสตร์อันโด่งดังของสโมสร ฤดูร้อนปี 2024 อังกฤษเตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง จูดเบลลิงแฮม จูดไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเท่านั้น เขาเป็นผู้นำในสนาม ประสบการณ์ของเขาที่เรอัลมาดริดและคุณสมบัติความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติของเขาช่วยขับเคลื่อนอังกฤษผ่านรอบแบ่งกลุ่ม เส้นทางสู่ความรุ่งโรจน์ไม่ใช่เรื่องง่าย อังกฤษเผชิญกับศัตรูที่คุ้นเคย ทีมต่างๆ ก็มีความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ ความกดดันเพิ่มขึ้น แต่จูดยังคงไม่สะทกสะท้าน ไม่ว่าพวกเขาจะเป่านกหวีดสุดท้ายหรือพลาด จูดเบลลิงแฮมก็เขียนชื่อของเขาไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของอังกฤษ เขาสร้างความหลงใหล เล่นด้วยทักษะ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับประเทศชาติ
แสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณคิดว่าจูดเบลลิงแฮมจะเหมือนใครในตำนาน แบ่งปันคำทำนายของคุณสำหรับอนาคตของเขา